ถ้าถามว่าชุมพรระนองเที่ยวท่องสองมหาสมุทรมีอะไรที่จะ น่าสนใจบ้างนั้นนะครับ สำหรับจังหวัดชุมพรเราเริ่มต้นด้วยท่องเที่ยวที่ติดอันดับความสวยงามที่เกาะร้านเป็ดนะฮะกับเกาะร้านไก่ ย้อนกลับเข้ามาชายฝั่งแต่ยังไม่ขึ้นฝั่งนะครับเรามาทานปูห้อยขาเป็นปูม้าที่มาฝากไว้ที่ธนาคารปูตรงนี้ชุมชนก็จะอนุบาลให้ลูกปูแตกออกมาเป็นแสนๆตัวแล้วเราถึงจะจับตัวที่ตัวมันที่มาทาน เมื่อเราทานตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะย่อยอาหารกันได้ปีนป่ายขึ้นไปที่เขาที่เกาะยอปูบรรยากาศตรงนั้นเรียกว่าพาโนรามา พอเราขึ้นมาที่ฝั่งเนี่ยเราก็ลงมาทางใต้เพื่อที่จะเดินทางเข้าเมืองจุดที่น่าสนใจเยอะแยะเลยจุดแรกที่อยากจะแนะนำเลยนะครับก็คือที่ เขาดินสอทุกเดือนตุลาพวกที่จะชอบการดูนกจะแห่กันมาจากทั่วโลกเพื่อมาชมเหยี่ยวซึ่งเคลื่อนย้ายลงมาหาอาหารมาจากทั้งทิเบตไซบีเรียญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่นเกาหลีนะมากันเป็นแสนๆตรงนั้นแล้วเราสามารถที่จะมองวิวเห็นสามอ่าวไม่ว่าอ่าวบางสนนะครับไม่ว่าจะอ่าวสะพลีหรืออ่าวทุ่งวัวแล่น สิ่งที่ไม่อยากให้ขาดหายไปในทริปของท่านนะเราต้องแวะไปที่แก้มลิงหนองใหญ่ ถ้าท่านชอบที่จะดูสัตว์ต่างๆเราก็สามารถล่องแพแลกวาง หลังจากนั้นเนี่ยเราจะไปที่จะเรียกว่าถนนคนเดินก็ได้ชื่อจริงคือถนนกรมหลวงชุมพรแต่ทั่วไปเนี่ยเราเรียกว่าถนนผัดไทยหอยทอด สร้างบ้านชมแขขึ้นมานอกเหนือจากจะเป็นบ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัว เราก็ยังเปิดให้บริการแก่ทุกท่านที่สนใจมาพักในลักษณะเหมือนพักของบ้านเองตามคอนเซ็ปต์ของบ้านชมแขนะฮะคือผู้สูงวัยนำเที่ยวเมื่อมีคนมาพักนะครับเราก็ชวนไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกันสิ่งที่ได้ทันทีคือความสุขและไม่ต้องเป็นอัลไซเมอร์ ที่เขามัทรี ด้านตะวันออกของตัวเมืองเรายังจะเห็นชุมพรในภาพพาโนรามา เราก็จะได้มีโอกาสไปสักการะเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรณสถานที่ที่พระองค์ท่านทรงสิ้นพระชนม์ เดินทางต่อไปยังจังหวัดระนองรายการแรกเลยที่เราจะแวะก็คือไปรับประทานซาลาเปาทับหลี เราก็จะได้ไปลิ้มรสกาแฟเป็นกาแฟพื้นเมืองโรบัสต้าที่คั่วเป็น handmade นะครับ